อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
ย้อนรอยเบรนแดน ร็อดเจอร์ภาพเก่าลิเวอร์พูลฉายซ้ำในพรีเมียร์ลีก สถานการณ์ของเบรนแดน ร็อดเจอร์กับเลสเตอร์ซิตี้เวลานี้ประดุจกำลังถูกภาพเก่าเดจาวูจากฤดูกาล 2015-2016 ตามหลอกหลอน หลายอย่างคล้ายกันอย่างน่าขนลุก เริ่มจากในปีนั้นร็อดเจอร์สร้างผลงาน 7 นัดแรกย่ำแย่กับลิเวอร์พูล วันที่ 4 ตุลาคมเตะนัดที่ 8 ของฤดูกาลทำศึกเมอร์ซี่ไซด์กับเอเวอร์ตันทำได้เพียงเสมอจนถูกปลด ประกาศพ้นออกจากตำแหน่ง ตัดภาพมาฤดูกาลนี้วันที่ 4 ตุลาคมร็อดเจอร์กำลังจะพาเลสเตอร์เตะนัดที่ 8 กับคู่แข่งตัวฉกาจนอตติงแฮมฟอเรสต์ หากเกิดเหตุไม่คาดฝันเบรนแดน ร็อดเจอร์อาจต้องเจอกับวินาทีเลวร้ายวันเดียวกันกับเมื่อ 7 ปีที่แล้ว หากถามแฟนบอลลิเวอร์พูลจะได้คำตอบว่าใช่เลยเมื่อก่อนร็อดเจอร์ก็เป็นแบบนี้แหละ ย้อนกลับไปแมตช์สุดท้ายก่อนถูกปลดสกอร์ยังเสมอกัน 1-1 ร็อดเจอร์ตัดสินใจแก้เกมเปลี่ยนตัวคนแรกนาทีที่ 76 ลัลลาน่าแทนที่แดนนี่อิง และนาทีที่ 79 โจอัลเลนแทนลูคัส ย้อนดูแต่ละแมตช์เขาก็จะแก้เกมประมาณนี้คือต้องรอให้ถึงนาทีที่ 60 ถึง 70 ก่อน แฟนบอลเลสเตอร์อุทานเลยว่าใช่เลยอยู่เลสเตอร์ก็แบบนี้เป็นภาพเดิมกลับมาฉายซ้ำอย่างไม่มีผิดเพี้ยน กลับไปฤดูกาลรองสุดท้ายก่อนถูกปลด ฤดูกาล 2014-2015 ลิเวอร์พูลต้องเสียนักเตะหัวใจสำคัญหลุยส์ ซัวเรสให้กับบาร์เซโลนา เมื่อแกนหลักของทีมหายไปร็อดเจอร์เริ่มเป็นบอลเสียทรงทันทีและสไตล์ของเขาคือการซื้อนักเตะราคาไม่แพงมาพยายามปั้น ปีนั้นมีนักเตะใหม่มาทั้งมามาดูซาโก้เซบาสเตียนอัตเลส อัลเบโตโมเรโนจอห์นฟานเกนเดยันรอฟเลนเอมเล่ชาน ถ้าถามแฟนเลสเตอร์เขาก็จะไปคิดถึงพวกดาก้าซูมาเร่ยานิกเวสเตอร์การ์ดนั่นคือหลังจากเสียตัวหลักไปแล้วจึงจะพยายามสร้างทีมในอุดมคติของเขา ถ้าเชื่อมั่นใครแล้วก็จะไม่เปลี่ยนแปลงต้องการพิสูจน์ว่าเด็กตัวเองมันเจ๋งเช่นแดนนี่วอร์ด หลายคนลืมไปแล้วว่าเป็นมือสองในยุคของแกที่ตอนนั้นไป drop เปเป้เรน่าและพยายามปั้นซิมงมิโยเร่จนวินาทีสุดท้ายถูกปลดถึงขั้นเจอร์เก้นคล็อปหมดความอดทนจัดการโละพวกแบรดโจนแดนนี่วอร์ดเป็นล็อตแรกเพื่อสร้างทีมใหม่ มาถึงตอนนี้เขาก็ยังเชื่อมั่นแดนนี่วอร์ดที่แฟนบอลบ่นกันว่าคู่แข่งยิงให้ตรงกรอบก็เป็นประตูแล้ว เป็นตัวเลือกแรกก่อนดานิเอล อัลเวเซนประตูอนาคตไกลของเดนมาร์กซะอีก รูปแบบการคิดวิธีการทำงานมันวนลูปกลับมายังถิ่น King Power Stadium ช่วงแรกดูหวือหวาวูบวาบแต่นานไปองค์ประกอบมันเปลี่ยนจะออกแนวติดลูกดื้อนิดๆไม่สามารถกอบกู้บรรยากาศในทีมก่อนถูกปลด ตอนนี้สถานการณ์ถอดแบบมาจากปี 2015 มาดูกันว่าทฤษฎีเดจาวูจะเกิดขึ้นในวันที่ 4 ตุลาหรือไม่ หรือจะช้าหรือเร็วกว่านั้นเป็นสิ่งที่แฟนบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดว่าฤดูกาลนี้เลสเตอร์จะกลับมาได้หรือไม่อีกไม่นานได้ทราบกันครับ เจมส์ จัสตินกองหลังของเลสเตอร์ซิตี้กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมต้องขันเกมรับให้แน่นขึ้นหลังออกไปพ่ายกับท็อตแนมฮอสเปอร์ 2-6 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา จัสตินมีส่วนกับการได้ประตูแรกของทีมเมื่อพาบอลลุยเข้าเขตโทษก่อนโดนทำฟาวล์จนทำให้ยูริ เตเลมองยิงจุดโทษให้ทีมออกนำ 1-0 พวกเขาเป็นทีมที่มีคุณภาพและผมรู้สึกเหมือนว่าในช่วงท้ายพวกเราพึงพอใจเล็กน้อยและก็สร้างความผิดพลาดส่วนตัวขึ้นมา 2-3 ครั้งและมันก็รวมถึงตัวผมด้วย พวกเราเจอเล่นงานด้วยจังหวะโต้กลับและนั่นคือสิ่งที่ทีมที่เหนือกว่าทำกับเรา พวกเราแค่เดินหน้าสู้ต่อและพยายามทำในสิ่งที่ควรจะทำมันมีบางสิ่งที่เราควรทำให้ดีกว่านี้รักษาเกมรับให้แน่นขึ้นพวกนักเตะเกมรุกทำได้มากพอที่จะทำให้เราชนะในเกมพวกเราต้องร่วมมือกันเป็นทีมเพื่อช่วยกันรักษาคลีนชีต มันไม่ง่ายเลยที่จะแก้ปัญหาการเสียประตูจากลูกเซตเพลย์ในฤดูกาลนี้นอกเหนือจากเกมอาร์เซนอลและเกมนี้เราค่อนข้างทำได้ดีจากลูกตั้งเตะ เราเสียประตูจากลูกตั้งเตะไป 2-3 ประตูในวันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า